สวัสดีครับสวัสดี
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
FC
ครับ
กกแต้สตูดิโอสวัสดี FC สุภูสุขคนครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ มาสัมผัสนะครับเอ่อหน่วยหน่วยยังก่อนครับนี่ครับ
เล่นเจอสองหนึ่ง
หน่วยนี้เจอซองหนึ่งครับนี่ครับ
หยอด
นี
อืม่
วันนี้เขาจะมาสัมผัสกับว่า หลังจากไปปฏิบัติการอยู่สงครามอยู่ประเทศอัฟกา
ครับ ครับ
ว่ารอดมาได้ไงนะครับ การใช้ชีวิตในยามสงคราม
อืม
วิธีเอาตัวรอดวิธีชีวิตเฮ็ดจังไดจึงบ่ถือข้อทุเอิ่นศัตรูนะครับ พอศัตรูยิงตายคือรอดมาแต่ข่าวว่ากองนี่ไปทั้งหมดแปดคน
แปดคนครับ
แม่นครับ
วันนั้น
รอดมาสอง
อ่าได้รับมอบหมายให้เขาค้นเป้าหมาย
อ่า อ่า
อ่าผู้ต้องสงสัยอ่าอ่าคดีอาญาศึกสงครามของอาการนิฐานคือผู้ต้องสงสัยผู้ก่อการร้าย
โอ้ อ่า
แม่นครับ
ทั้งหมดไปหกชุดกองกำลังนานาชาติกองกำลังยูเอ็นผสม
โอ้
มีผมสองคนร่วมปฏิบัติการด้วยอ่าเข้าค้นเป้าหมายแปดคนหน่วยเรนเจอร์หน่วยภาคพื้น เข้าจู่โจมเป้าหมายลอยตัวจากห้อมาเจ้าลงคนสุดท้ายเลยนะ
อืม อ่า
แม่น
ไอ้ซ้ายเสือกฟาดงอนทอง <laughs> มึนว่าตอนนั้น
โอ้ย
มึนว่าตอนจะหวดลงมานะอู้แต่คือไม่ใส่ถุงมือ
เออ เอ้า จนมั่วจนจนว่ากันนะบักได้ว่าไทยปืนทุบเป็นนวลกู
ไอ้จะหูดลงมาพูดหางหางเสือกฟาดมันตบวายไปโอ้ยโอ้ยลอยไปแล้ววะไอ้แยกได้เขาคนเป้าหมายได้มาเลย
อ่า
พอแยกย้ายออกไปชุดละสี่ผมไปสร้างซีฝั่งนี่ต่อไปซีฝั่งนี่
สี่คน โอ้แยกกัน
เขาค้นเป้าหมาย
แยกกัน
ผมก็เข้าขึ้นผมผมเอาผู้หญิงและเด็กออกเข้าค้นเป้าหมาย ก่อนที่แบ็คฮอกจะมา
อืม
ให้เวลาสิบสองนาทีค้นเป้าหมายหาตัวผู้ต้องสงสัย
สิบสองนาทีเห็นเดียว
สิบสองนาทีต้องเคลียร์ตึกนั่นให้เบิดเลย
แม่นครับ
อืม
เคลียร์ตั้งแต่ชั้นสี่ลงมาเลย ผมก็โรยตัวลงชั้นสี่เนาะแล้วก็ไล่ลงมาถึงชั้นล่าง
แม่น แม่นครับแม่น
แล้วก็แยกเป็นสองทีมมานี่
อ่า
นี่โรยพอลงชั้นสี่ปุ๊บเพิ่นไปง่อยเขาอะนะ <laughs> เห็นปะเวลาลงมาอีกฝั่งหนึ่งมันก็ตบตบตบไปเขาชั้นสองเดี๋ยวปุ๊บ
เออ เออ
เออ
ลุกเข้าไปในหน้าต่างเขา <laughs> สั้นนั่นเองเขาเก็บเราวะดิเขาเก็บเรานอกไปวะดิ
เสบียงเราเขา
กูว่าแล้วไปใส่วะขึ้นมาตอบไอ้ตอกตอกใส่นี่ใส่นี่
เออ
ไอ้อยู่ชั้นสองพักเดียวเงียบไปเลย <laughs> ว่าเอาก็ฟ้าเนาะสิบสองนาทีเดี๋ยวแบ็คฮอกจะถล่มตึกแล้วเราต้องออกจากตรงนั้นน่ะ
แม่น
อ่า
เปิ๊บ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 เคลียร์พื้นที่เอาผู้ต้องสงสัยออกมาเปิ๊บเปิ๊บแน่ต้องใส่วะผู้บอกมาวะ
อืม
เรียบร้อยนะพวกจุดเคลียร์พื้นที่แบ็คฮอกมาที่ยิ่งถล่มตึกตุ้มแล้วก็หน่วยอีกหน่วยหนึ่งเขาเคลียร์พื้นที่
แม่น
อ่า
แม่น
นี่เป็นนอนอมไอ้นั่นนะ
ลมยังก่อน
ไอ้ไปหอยข้อนะ
อมไปหอยข้อ
โอ้ไปซื้อ
ไปเออไปซื้อไปกรุ๊ปเลือดไปอะไรนะ
อ่าอ่า
ไปเรียนเราสีเขา สั้นนั่นน่ะนะ
เออ
น่าจะเป็นไอ้ของผู้ต้องสงสัยมั้งที่มันปาร์ตี้กันมันมีเหล้าอะไร
แมนแมน เออเออ ที่ ที่อันมันเขามาเฮ็ด
โอ
ของผมไม่มีมีแต่เด็กหน่อยกับผู้
้
เออ
หญิง
โอ้ถือว่าอั่น
อ่ะ
เป็นเป็นอ่างอาบน้ำแต่กุฉี่ทับเพิ่นไว้แม่นบ่
แหม่นเออแล้วก็จะมีเหล้าตั้งเป็นบาร์
เออ บอกง่ายๆว่าไอ้
โอ้แสดงว่าเพิ่นมองว่าไปนอนแช่น้ำมันสิตาย
อ่า ซีซีสั้นเขาลงสั้นละคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เข้าสั้นสอง
เออ อ่า
ฟุก
เขาไปพอไปฟุกพอดี
อ่า
เออ
หามึงเอ้ย
อ่า กินเหล้ายังตอนนั้นจะกินเหล้ายัง
เว้ยเราอัน
ซื้ออะไรแล้วน้องเราประเทศแอฟริกา
เออเหล้าบ่ เป็นอิหยังโกโก้บ่นี่โกใหญ่ๆคือเขียวบ่
เออขวดเขียวๆไอ้กลมๆเนี่ย
เออนั่นคือเอิ้นบูบูแต่บ่นัววะ
เออ โอ้ยนิ่มว่ะเออกินไปกินมานิ่มไปเลย
เขา เขาถอนกำลังแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เหลืออยู่ผู้เดียว โอนอีกหน่วยหนึ่งไม่หิวออกไปบ่ได้หยังเด้
เออ
ในตึกนั่นน่ะมีตู้ต้องสงสัยอยู่เด้
อ่า
เออ
แต่เขาบ่ยิงเขาคิดว่าตายแล้วนอนอมไป
อ่า
เมาสิบสองนาทีเมาเสย
เมาเลยเพื่อนเอา
ต่อเรื่องเนาะ
คือส่งจังไดส่งแขวบ่ฝึกโดนนี่เนี่ย
เฮ้ย ไม่ฝึกโดนว่ามันเก็บ
ถือโอกาส
บอกพอเห็นปุ๊บก็ใส่เลยบ่
กดเด้เออเบิ่งทีเดียว
ทำลายแตกสบๆเลย
เออ ในความขึ้นว่า
ได้กินเป๊กหนึ่ง
เออสิใส่จักเป็กเออเพราะมันใจกล้าขึ้นแน่กว่าเก่า
ว่า
มันบ่แม่นซะแล้ว
เออ
แต่
มัน
ได้ย่านมันมาตอนโรยแล้วโตลงมาย่านมันมาเพราะว่าชุดที่แล้วถึงยิ่งตายทั้งชุดเลยแปดคนเออ
เออ สั่นเด้ เออแม่นเพราะว่าเฮ็ดหยังก็ประมาณว่าตื่นเต้นไปเบิดคือ
เอา
กล้าๆกลัวๆน่ะ
อันนี้นี่ร้อยไปแฝงตัวมัน
อ่า
เออ
นี่นี่ร้อยแฝงตัวมัน้
เบิ่งเบิ่งโอ
โอ้ย
ก็เลยกึบไปกึบมาเฮ้อสีเขาทาไว้ย
ตอนนั้น
หมู่คือสิบ่ฟ้าวหรอกความคิดนั่นเออ
สรุปแล้วตอนแบ็คฮอกลงครับ ตายหก
ไทยหกบ่แน่
ตายหกผมตอนผมออกมาก่อนผมไปห่วงเล่าไง
เออ
ผมออกมาเอ๊ะตกกูบอกมาเถอะวะสรุปแบ็คฮอกยิงตรงตุ้ม
อืม
แกที่สองที่เรียบร้อยเคลียร์
เออ
เรียบร้อย
พื้นที่อันนี้อยู่สามสองมาตายอยู่ตรงไอ้อ่างอาบน้ำเขา
พ่อพ่อผ่านอ่างอาบน้ำเจออยู่
เขาก็เขา เขาเขาเคลียร์พื้นที่เพราะว่าผู้ต้องสงสัยมันหนี้คือหนึ่งเทื่องแน่
เออ
เออ
ห้อมดักไว้
แม่น
ก็รออยู่
กันลงไปสนางก็โดน
อันนี้ว่าตายนะอยู่สั้นไอ้เขาปาร์ตี้กัน
เออ เขาว่าเขาตายเว้ยมันก็บ่ยิง
โอ้มันสั่นซองของปาร์ตี้เขา
เออเออของปาร์ตี้เขา
ไอ้ผู้ต้องสงสัยบ่ได้ถูกยิงตายเด้
เออ
ไอ้หูดับย้อนระเบิดเขาถล่มมา ก็เลยรอดมา
รอดมา
อ่าอมแล้วไอ้อีกหน่วยหนึงเขาไปหิวออกมาเขาอมปลายอ้
โอ
ยู่
เออ
อ่าว่าท่านก็ถือเขายิงแล้ว อมไปเขานอนอมไปอยู่เขาก็ว่าว่าตายแล้วแม่นบ่ล่ะ
อ่า
อ่าเขาบ่ยิงเขาก็
แต่ข่าวว่าภารกิจนี่ได้เรียนทหารพร้อมบ่
โอ้ยเหรียญเหรียญ
แม่น เออ
โอ
เหรียญชุด้นี้ตายสี่รอดสอง
เออ
เอ้ยไม่ใช่ดิตายหก
ตาย
ตายหก
อ่ารอด
หกหลอด
รอดสอง
สองเออ
สอง
ของร่างผสมยูเอ็น
ได้เรียนทหาร
เจ้านี่มันคัก
อ่าอันเป็น
บ่คัก
ฮะ
เจ้าแฮงเจ้าโทษบ่ข่อยได้บ่เห็นบ่ห้อยลูกปืนถาก
โอ้วันนี้ M
โอ้ลูกปืนถาก
เออ
M เจ็ด
ปื้อ
บ่เห็นบ่เจ็บเอ็ดก็ก็ถากเอานี่
หกเลย ใส่เลยตึงตึงตึงเขา
เออ มันนี่กับตายแรงที่ตายอีหลี
ของเจ้าเด้ของเจ้าดีแท่งท้องนั่นลูกปืนเสยท้องไหม
นะ
เออ
เอาลูกปืนเสยท้องเจ้าไหม
มันบ่แม่น
บ่อิหยัง
เออ
บอกว่ามันฟาดชิงเขาไปยิงเขายิงมาเถอะหรอกเขายิงใส่ตึกแล้วมันปังปัง
เออ เออ
กำลังหมูบอยู่พอดี
ไปที่บุกลบไม่ได้ไม่ได้เสียงปืนนี่มาหลบมาหลบแม่งจังว่าจะรักไหนปืนกระทบ กระทบตึกในท้อง
ติดติดสิ่งติดสิ่งวะนี่จะเชียงเงือกมาเดียววะ
เออ
เสยเสยขึ้นมาเลย
เออเลยเลยเลย
ภูมิใจปะ
โอ้ย
ภูมิใจเนาะที่รอดที่รอดชีวิตมาเนี่ย
ภูมิใจตัว ไม่บ่เมาย้อนตายเด้อโอ้บ่ตายย้อนเมา
เออ ช่วงชุดชุดชุดนั้นเขาส่งไปอิรักหลายชุดอยู่เด้ตลอดกลับมา
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถามกันว่าภารกิจไหนที่ประทับใจมากที่สุด
หลายคนอยู่ อ่าอันนี้มั่งนี่
ภารภารกิจนี่แล้ว
อันนี้บ่
บ่ได้กินเหล้า
อ่า
ภารกิจเรา
ได้กินเราเด้เออบ้านเมืองเขาไปเฮ็ดงานเนี่ยความไปซีมเราเซยที่ไปซีมมันนอก
หัวหน้าไอ้ผู้ผู้กองเขาให้ความดีความสอบเด้พอรอดชีวิตมาไง
อืม
อืม
เขาบ่ฮู้ได้ว่าอันข่อยเมาเนาะเออ
แม่น เอาเคลียร์ตึกได้ไง
อืม
เขาเขาเล่าว่าข่อยอันยังล่ะอันเขาว่าข่อยสลบไปซื่อๆ
อ่า เขาว่าตายไปแล้วเพราะว่าว่าบ่รับว่าไง
เขาว่า เออเพราะว่าพวกข่อยก็บ่รับด้วยคนเมาอันนอก
อืม
เชื่ออยู่
เออโอ้เล่นเจอชีวิตนี่
เดี๋ยวสองเนาะ
สุดยอด
เออ
โอเคจากนั้นปั๊บผมก็ไปอยู่กับกองกำลังหน้าโตเจ้าก็เขาส่งเจ้ากลับไทยเลย
แม่น
แยกย้ายเลยบ่ตอนนั้นแล้ว
แยกย้ายกันเด้อเออต่าง
แยกย้าย
อืม
คนต่างไปพอแต่ว่าพอกัน
แยกย้าย ไปอยู่ไปร่วมตัวกันอยู่ใน UN ไงเขาผสม
เออ
อืม
ผสานกัน เห็นเป็นคนเอเชียด้วยกันแล้วก็เลย
มัน เออมันเป็น หน่วยผสม
ผมก็เลยไปเลบานอนต่อ
อ่า
อืม
หลังจากนั้น นี่ผมผมมาพบเจ้าปีที่แล้วนี่ผมอยู่เชียงนานี่
อ่า อ่า
แล้วมาพอกันที่แรก
อ่า
เฮ้ย เห็นแต่ไผว่าหน้าคุ้นๆ
อืม
เฮ้ยต๊อกนี่หว่า ตอนนั้นเจ้าอยู่บนเจ้าใส่ชื่อว่าหยังโทนี่ต๊อกเหรอ
อ่า
เล่นตอก
บ่
อ่า
โทนี่ต๊อก
ซื้อซื้อก็สตอรี่ต็อก
โทนี่ต๊อกอ่า
โอ้โห
พันจ่าเอกโทนี่ต๊อก
อ่า
โอ้
สังกัดเอ่อกองทัพ
พันจา
แมนสังกัดเอ่อ US Navy
โอ้โทนี่ต็อก
ของเอ่อกองทัพสหรัฐ
อืม
สังกัดหน่วยเรนเจอร์สองหนึ่ง
โอ้
อืมอืม
โทนี่ต็อก
อืมโทนี่ต๊อก
อันบ่
อยู่นี่คือคนแย่ไผเอิ่นว่ายังตอกยังตอกงง
คันคันคัน
เออ
นะ
บ่คันคันบ่เมานอกตอนนั้นมันตาย
ไอ้นี่ทางไอ้สหรัฐเขาโอนเงินเดือนให้เจ้าอยู่มาของผม
โอ้กินกินบำนาญอยู่คุณหมดนี่
กินง่ายๆครับโอ้ยตลอดชีวิต
โอ้
เพราะว่าไอ้ทะลบเทื่อนึงแล้วรอดชีวิตมากเขาก็สิบทให้พักเลยเพราะว่ามันมีหน่วยมันหนุน
เปิด อืม
เพราะว่าถึกถึกระเบิดชุดนั้นคือสล้างสมองไปเลยนะ เวอเวอ กินเหล้าแห้งไปหน่อยกระดกแห้งย่านไรแม่งไม่ว่าย่านวันนี้
มันเยอะ
มันใส่เหล้าไปสิดับความย่านวันนี้มันขึ้นนี่แหละ
เออ
กินหลายแล้วมันขึ้น
เออ
เรามันแห้งแล้ว
เออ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 พอเกินสิบนาทีเหล้าขึ้นเมาหัวเรื่องนอน
เออ นอก
บัดเรา
เรียบร้อยครับ
โอ้
รอดตายแบบ
ย้อนเหล้า
ย้อนเหล่าอ่าบ่แม่นว่าค่อย
ก็เลยเดี๋ยวก็เลยติดเหล่ามาคุมนี่แม่นบ่
อ่า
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 บ่บ่บ่แม่นว่าข่อยอันบ่บ่แม่นว่าข่อยบ่ย้านในตัวนั้นเออ
อ่า
ย่านก็ย้อนย่านเราอะไรเจ้าก็เลยให้ให้เลยบ่โอ้มันเสียงตุกปืนแตกตุ่มต่ำตุ่มตามจักใครใครเลย
ข่อยย้านเด้อเออแต่ว่าข่อยกินเหล้าอะ ฮะ บ่ จับ เออขวดพายเลยเดี๋ยวข่อยย้านข่อยก็ย้านคือกันเนาะ
อ่า
คือสติแตกตั้งแต่ภารกิจแรกนั้นวะที่รถถังถล่มอะแล้วก็ผู้การส่งมาอีกภารกิจหนึ่ง
เออ แม่นเออ เออ โอ้ย
กดดันบ่
เออ
กดดันย่านนะเนาะ
เออ บักข้านว่ายางรถถังแตกโอ้ยตายแล้วกูอ่ะ
โอ้ยอยาก อยากรถตัก
ยางรถถังบานพ่อมึงแตก โอ้ยมึงบอกอะไรกันอย่าฝึกมากันมึงบอกอะไรกันโอ้ยพอจำอะไรมาแต่
ยังได้จากโอ้ว่าแล้ว
โอ้ ยางรถถังแตก
มันเลยมันเลยยิ่งเวียงมาใส่เฮาไง
เออ
ผมมันซัดตึม้
โอ ยบักเวทมึงเคยบอกว่าอะไรว่ายางรถถังแตกมัน
ลูกปืนมันเซ่มาใส่เฮา ก็เกือบขากันตาย
ว่าว่าเรื่องตัวเจ้าดึกดึกระเบิดนะที่เจ้าแก๊สสลักอะจะดึกสลักทิมกำระเบิดนี่ห้อยห้อยแตกข้างมือนี่
บอลืมนับ
โอ้นี่ป่ะ
อ่าเขาให้นับหา
เอ้า
กำระเบิดได้
ฝ้าวเออ
อ่า
เออ
ฝ้าวดิเขานับเขาว่าหา
เอา
นี่เนี่ยอันนี้กันนะ
วิ
ดึกจะกัน
หาวิให้
ไอ้สลักมันน่ะ
ให้ให้ยุ่นระเบิดออกจากมือ
บอกเอ้ยเดี๋ยวนับไงหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสอง
อ่า อ่า
ซักก่อนซักแล้วนับหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสอง
อ่าอ่า เออคอยก็มีแมงสลักเนี่ยที่ไปกลับเป็นบึ้มรถ
เบ้
เห็นบอยเป็นยังไงเลย
ย นี่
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 เออ
กินเหนียวเหรอวะ
โอ้ย
นี่
โอ้
โอ้ยลองมึงแต่เดี๋ยว
ฮะ
เพิ่นถนัดซ้าย
รถจะกี่
บ้า
ลูกเบิดนี่กำนั่นขวา
อ่า
กดดันดิ
แต่ว่าเอามือนั่นแกะสลักมือ
อ่า
บอ
ซ้ายแกะไอ้มือไอ้เพิ่นถนัด
อ่า
อ่ะ
ถนัดซ้าย
ดึงสลัก
แต่ว่าดึงดึงทางขวา
บอกแล้ว
ว้าวดิ
สีมือซ้ายเออ
ตอน ตอนฝึกเราบ่ตั้งใจฝึกไม่งั้น
แตกใช้มือ
ถ้าจะไปเป๊กเหล่าอยู่
เออ
ตะกี้ล้างมือนี่แม่นบ่ได้เป็นเมืองเลย
เอ้าสเก็ตมันหมดเลย
อ่า นี่ มันหนังหนังมันเกิดไหมเนี่ย
M ยี่หก
หนังโปงไหม
อันนี้คืออนุภาพของ M ยี่หกนะทำลายล้างร้อยห้าสิบเมตร
อ่า อ่า อ่า
เอ้า
แต่ว่ากอเกิลนี่แตกไว้ดิ
ไว้
แตกเบิดบ่
อ่าเพราะว่าเราใส่ชุดตัวนี้ให้ชุด
มน เออ
อ๋อ
จู่โจมอะพอแตกไปเลย
อาจารย์มันเรียบร้อย
อันนี้แม่นตัวนี่แม่นเบิดเลย
ไว้เบิดเดี๋ยว
เนี่ย
มนที่แตก
สเก็ตมันนั่น
แมน
สเก็ตมันบ่เนี่ย
นี่หยังมันน้ำข่อยนี่ข่อยกระเทือกนี่นั่งยิงใกล้ๆนี่
โอ้
เออไปนำกันเบิด
แม่นเบิด
โอ้โห
ข้าหมูตายเลยหลายเรื่องเลยนี่
มันจะช่วยมันจะโซ่หมู่วะ
ให้จะหลุดออกมาโอ้โห
ว่าแล้วลืมฟ้าวแห้งดิ
เออ
โซ่คนแรกคนแรกนี่ข่อยแน่มึงทั้งหลังว่า
ฮะ
มันจะเปิดทางบ่
หาง หางไอ้เนี่ยหางเสือกฝาดกันต่อปุ๊บ
มันจะมันจะเปิดทางให้หมู่ที่ระเบิดเปิดทางให้หมู่บ่
เอามันใจนะ
เออ
เออ
พอลงมาปุ๊บ
พี่เลย
เจ็ดเจ็ด
พี่ด้วยครับพี่สลักทิมแต่ระเบิดอยู่
จับเจ็ด
เออ เป็นไหนเจ๋งวะวะ
เนี่ย
เด้อ
บักค่ายางแตกบักได้วะ
เทียมสลักแต่ว่าระเบิดที่ข้างมือ
เกือบตายหมู่
เออกับใจ
ให้ตัวดินปืนหน่อย
เออเว้ยใคร
ก็ลูกเนี่ยเขาใส่เหมือบหน่อยระเบิดซ่อม
เออ เออคันแม่นระเบิด
อืมขั้วฟ้าหลายเขาเอินไปภารกิจขั้วระเบิดซ่อมมา
แท้ๆนั้น เออ
โอ้โหแล้วมันซ่อมโอ้โห
เออ
เรื่องกระจายอีก
ไว้
ก็มันตายหมู่
เรียบร้อย เออเอาระเบิดซ้อมมาฟ้าวแห้งแม่เอากล้าวพิษ
คนคนยังถนัดซ้ายเนาะ
เออ
อ่า
ตามมันดึงทางขวา
อ่า
อ่าอ่า
ความตื่นเต้น
ทีเลือด
อ่าตึ
พอความนี่ตึงตังตึงตังตึงตังเนี่ยสติมเอาไปอยู่มันมาจิตใจมันแบบนะ
อ่า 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 โอ้ยมันใจเต้นตุ๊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 เอาจังไรมากวน <laughs> ลงน้ำลงน้ำกูไปแล้ววิ่งสลัก
หวาน
เป็นได
เด้อ
ตุ้มรถเซ็ตว่ากู
เด้
อยากจะโจมมือยา
อ
บอกว่าตรงๆเลยนะ ผมมาหนามันอยู่สุดเดียวก็ได้นะเกือบมา
บ่ที่จริงตอนตอนเขาเริ่มฝึกก็เป็นอย่างไรฝึกแล้วสติแตกที่คน
ฮะ อืม
เออ
เออ
ดีเลยดีเลยรอชีวิต
นี่นะครับ
ว่าจักถือลงโทษว่าจักถือจังแน่เออ
มาไหนดีแล้ว ทุกทุกวันนี้เลิกเราแล้วมั้ง
ก็บ่เลือกเออแต่เบาลงกว่าเก่า
ว่าเบาๆลงเนาะ เบาๆอ๋อเลิกแล้ว
เลิกแล้วเลิกแล้ว เลิกแล้วเลิกซื้อ
เออ
เลิกซื้อ
จะสิว่าออกเด้กันออกที่บ่มีเงิน
ตรวจจิต ตรวจจิตน้ำมู ฮะ
อ่า
นี่นะครับภารกิจมวนๆครับมาบอกสู่คนฟังครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมหัวเดี๋ยวว่ามันซื้อโทนี่ตอกสมัยลบ
โทโทนี่ตอกครับอยู่อยู่เพราะว่า
อยู่ อืม
ไป
ทุกวันนี้ก็ยังกินบำนาญอยู่
กินมันนาน
เอา
เขาโอนให้เจ้าทุกที่เท่าไหร่ล่ะวันที่สิบยี่สิบเจ็ดสิบแปดคนนี้
ประมาณสิบสิบแปด
อ๋อโอเค
ว่า ถ้าจะมาตรวจสอบว่าเงินประยุทธ์
บอ
ไทยชนะเราเราก็ได้ได้ดิ
เฮ้ยเราบ่ฮู้หรอก เออคันคันเราฮู้เราบ่ให้ข่อยหรอก
โอ้
เราบ่ฮู้
โอ้โห
เออบอกไว้เขา
โอนมาโอนมาแบบลับๆเนาะ
เออ บอกคือเขาปิดไว้เลยเขา
เออ
เขาจะเขียนลงไว้ว่าเออ
แต่ว่าไอ้
ข่อยข่อยตายไปแล้วบ่มีชีวิตแล้วประมาณนั้น
บองานเลี้ยงหน่วยเจ้าสิไปอยู่บ่เดี๋ยวโควิดซาเนี่ยเดี๋ยวเขาสิส่งเครื่องมารับ
บ่แน่
นี่แน่นี่เขาเขากำลังมีปัญหากันอยู่นี่
แต่ถ้า เออ
อ่า เดี๋ยวไปขึ้นอยู่ดอนเมือง
เออ
เขาจะมารับอยู่ที่ดอนเมืองเลย เฉพาะหน่วยเรา
เออ
หน่วยเฉพาะกิจ
มีสิบหกคนทั้งหมดนะ
อืม อ่า
ในประเทศแล้วเดี๋ยวบินไป
อ่า
ไปรับเหรียญ
อ่า
แล้วก็กินกินเลี้ยงกันซื่อนี่แหละ
โอ้ย โว้ยสิบ่อันนั้นบ่
ฮะ
สิบ่ไปติดโรคซ้ำอ่ะ
สิทธิ์เก่าสิทธิ์เก่า
บอยเขาเขาบอกว่าโคที่จริง ๆ แล้วปีที่แล้วเด้กำหนดการเนี่ยที่โควิดไง
เออ อ่า เออไปจังหวัดน่ะละ
เออนั่นละ
คันโควิดเศร้าอีหลีมันใครอยู่ได้ล่ะ
เลี้ยงอ๋อคล้ายๆเลี้ยงนู่นมาเท่าไหร่นะ
อ่า
อ่า
แม่เลี้ยงลูกจังใดก็เปิดเมลนะเช็คเมลด้วย
อ่า
เพราะว่าเมลทางไอ้ต้นสังกัดเราจะส่งเมลมาตลอดแมวเมลมาอ่านเลยโอ้
เว้ยบ่เอา
ยต้องจะได้ส่งจดหมายมาบอกเว้ย
ว้าย
เขาล้านเน็ตนะอยู่พี่บูนนะสิบบาทไปเปิดเบิ่งเมลนะ
แต่ว่า ว่าเขา เขาเขาจะไล่กลุ่ม
เขาจะได้
จนนี้
ไล่ไล่อื่นบ่เขาเขาจะได้กลุ่ม
จนนี้เขาเสียงเพศศึกษาหนึ่งสองสามมันอยู่เลย
เออ
อะไรนะจดเรื่องเพศศึกษาเหรอ
ศึกษา เขาว่าจุกลุ่มเลยฮะทำนี่แหละครับพี่น้องปองปลายประเดี๋ยวหัวนะครับเนาะอันนั้นเป็นการคุยกันสองคนเพิ่นครับ
เอครับ ครับ
อืมเพิ่นหลอดตายมากคุยขึ้นหอดทำไมตะกี้
ครับ
ตัวสู้คนฟัง
แม่นครับ
นะ
อืม
คลิปหน้าก็จะมาเว้าเรื่องหยังกันต้องคอยติดตามครับ
ไงเลยครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับฝากติดตามด้วยครั
สวัสดีคร บ
ให้มันจวดก่อนให้มันจวดก่อน
ับกบแต่เลยครับมา
อ่าอยู่ของยาก่อนใน
<laughs>